สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้ เราจะมาพูดถึงพฤติกรรมอะไร ที่บ่งบอกว่าคุณคือผู้ชนะในเกมของการดำเนินชีวิต การเป็นผู้ชนะในเกมชีวิตไม่ได้วัดกันที่ความร่ำรวยหรือสถานะทางสังคมเท่านั้น แต่เป็นการเข้าใจและใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย การเป็นผู้ชนะในชีวิตนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรม ความคิดและการดำเนินชีวิตของเราเอง พฤติกรรมบางอย่างแสดงออกถึงความสำเร็จและความสมดุล ทั้งในด้านจิตใจและการดำเนินชีวิต สิบพฤติกรรมต่อไปนี้สะท้อนถึงการมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง โดยเป็นทั้งการพัฒนาตนเองและการดูแลความสัมพันธ์กับผู้อื่น หนึ่ง มีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง คนที่ประสบความสำเร็จจะยอมรับความผิดพลาดและความสำเร็จของตนเอง พวกเขาไม่โทษคนอื่น และพร้อมที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด สอง ไม่หยุดพัฒนาตนเอง ผู้ชนะในเกมชีวิตไม่ยอมแพ้ต่อการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือเรียนรู้จากประสบการณ์และความผิดพลาดของตนเอง สาม รู้จักการตั้งเป้าหมายและวางแผน ผู้ชนะมีความชัดเจนในสิ่งที่ต้องการและมีการวางแผนเพื่อไปสู่เป้าหมาย ไม่ปล่อยให้ชีวิตไหลไปเรื่อยๆ โดยไม่มีทิศทาง สี่ มีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้ หากคุณเป็นคนที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ ไม่ติดอยู่ในวิธีคิดเดิมๆ หรือยึดติดกับความสำเร็จครั้งเก่า นี่ก็เป็นสัญญาณที่ดี ว่าคุณนั้นมาถูกทางของการเป็นผู้ชนะ ห้า รู้จักจัดการกับเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ชนะรู้ว่าควรให้ความสำคัญกับสิ่งใด และไม่เสียเวลาไปกับเรื่องเล็กน้อย หรือกิจกรรมที่ไม่สร้างคุณค่าในระยะยาว หก มีความมั่นใจในตนเอง ผู้ชนะเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง และไม่ปล่อยให้ความกลัวหรือความสงสัย มาขัดขวางการตัดสินใจหรือการลงมือทำ เจ็ด มองปัญหาเป็นโอกาส คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้มองว่าปัญหาเป็นสิ่งที่จะขัดขวาง แต่กลับมองว่ามันเป็นโอกาสในการเติบโตและเรียนรู้ แปด มีทัศนคติที่ดีต่อผู้อื่น ผู้ชนะไม่เพียงแต่สนใจความสำเร็จของตนเอง แต่ยังให้การสนับสนุนและให้ความสำคัญกับความสำเร็จของผู้อื่นด้วย เก้า สามารถควบคุมอารมณ์และความเครียดได้ดี คนที่สามารถเอาชนะในเกมชีวิตได้ จะรู้วิธีจัดการกับความเครียดและความท้าทายที่เกิดขึ้นในชีวิต โดยไม่ปล่อยให้ความวิตกกังวลมาขัดขวางความสำเร็จ สิบ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคเล็กๆน้อยๆ ความอดทนและความภาคเพียรเป็นคุณลักษณะที่สำคัญ ผู้ชนะในชีวิตจะไม่ยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรคเล็กๆ แต่จะหาวิธีการแก้ไขและก้าวไปข้างหน้า หากคุณมีพฤติกรรมเหล่านี้นะครับ จะทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าและมีความสุข นี่คือสิ่งที่แสดงว่าคุณเป็นผู้ชนะในเกมชีวิตของคุณเอง ผู้ชนะในเกมชีวิตไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จทางวัตถุ หรือสถานะที่สูงที่สุด แต่เป็นคนที่สามารถพัฒนาตนเอง มีทัศนคติที่ดีปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ควบคุมอารมณ์และไม่หยุดที่จะเรียนรู้ หากคุณมีพฤติกรรมเหล่านี้อยู่แล้ว มันจะยิ่งทำให้คุณมีชีวิตที่มีคุณค่าและความสุขอย่างยั่งยืน นี่คือชัยชนะที่แท้จริงในการดำเนินชีวิต ขอบคุณครับ